สวัสดีนักกู้พันใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับเนื้อหาที่มีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการโปะบ้าน ซึ่งมันอาจจะทำให้เงินที่ท่านโปะไปเนี่ย ไม่ถูกไปตัดดอกเบี้ยนะครับ ค่างวดต่างๆนะครับจำนวนดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายแล้วก็ระยะเวลาไม่ลดลง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงมีวางแผนที่จะมีบ้านอยู่บ้างนะครับ ซึ่งผมก็ไปเจอเนื้อหามาแล้วก็ตรงกับประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับของเว็บ home.co.th ตรงนี้นะครับว่าการโปะบ้านเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเงื่อนไขการโปะนะครับของแต่ละธนาคารเนี่ยมันจะส่งผลเสียนะครับทำให้เงินที่เราจ่ายไปเนี่ย ไม่ถูกเอาไปตัดต้นอย่างที่ควรจะเป็นแล้วดอกเบี้ยเนี่ยก็จะไม่ลดนะครับหรือว่าลดช้ากว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งในเว็บ home.co.th นะครับเขาก็ทำอินโฟกราฟิกสรุปให้พร้อมเนื้อหานะครับว่า แต่ละธนาคารเนี่ย ถ้าจะโปะสินเชื่อบ้านเนี่ย จะต้องทำยังไงนะครับให้ลดแต่เงินต้นนะครับ มาดูแบงค์แรกนะครับอันแรกก็คือทุกแบงค์เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าท่านจะโปะวิธีง่ายสุดนะครับก็คือโปะวันไหนก็ได้สามารถเดินไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นแบบออนไลน์นะครับผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยทำธุรกรรมผ่าน mobile application กันหมดนะครับ ก็จะต้องรู้รายละเอียดเหล่านี้นะครับ แบงค์แรกก็คือกสิกรนะครับสมมุติว่าท่านต้องผ่อนบ้านนะครับงวดละ10,000นะครับ ซื้อบ้านล้านกว่าบาทนะครับเราต้องการโปะ 5,000 นะครับนี่คือเงื่อนไข ถ้าท่านต้องการโปะกสิกรเนี่ยท่านต้องทำธุรกรรมก่อน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ทำก่อนครบกำหนดชำระนะครับเช่นกำหนดชำระก็คือวันที่30นะครับท่านก็จ่าย29หรือ28นะครับจ่ายเป็น 15,000 ก้อนเดียวไปได้เลยนะครับก็แบงก์กสิกรก็ไม่ยุ่งยากเพราะว่าจ่ายแค่ก้อนเดียวครั้งเดียว แต่ทีเนี้ยมาดูแบงก์อื่นกันบ้าง อันต่อไปก็คือกรุงศรีนะครับก็คล้ายๆกสิกรนะครับแต่จ่ายได้ก่อน 3 ทุ่มครึ่งนะครับ โดยจะต้องจ่ายในวันครบกำหนดชำระนะครับโดยจะต้องเนี่ย โปะได้เนี่ยต้องแบ่งเป็น2ยอดก็คือท่านต้องจ่าย 10,000 ในวันครบกำหนดก่อนแต่แล้วในวันนั้นเนี่ย โปะอีก 5,000 ก็คือแบ่งเป็น2ยอดนะครับมีความยุ่งยากอยู่นิดนึงนะครับ ไม่สามารถรวมเป็นยอดเดียวได้เดี๋ยวดอกเบี้ยมันยังไม่ลด ถ้ายอดตรงกับวันหยุดนะครับเขาจะเลื่อนให้เร็วขึ้นนะครับในวันทำการอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข ยิบย่อยนะครับในการที่เมื่อเราคิดจะโปะนะครับก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีไม่งั้นเงินท่านเนี่ยจะไม่ได้ไปตัดต้นดอกเบี้ยก็จะเพิ่มตามปกติไม่ลดเลย ต่อไปนะครับ KTB นะครับหรือว่ากรุงไทยนะครับก็เวลาเนี่ยก็4โมงนะครับถึง4ทุ่มนะครับก็ถ้าจะโปะนะครับต้อง จ่ายนะครับล่วงหน้า 1 วัน โดยรวมเป็นเงินก้อนเดียวกับยอดชำระปกตินะครับธอส.เนี่ยผมเคยมีนะครับง่ายสุดเลยนะครับธอส.เพราะว่าจ่ายวันไหนก็ได้จ่ายแยกกี่ยอดก็ได้นะครับ โดยยอดแรกเนี่ยจะไปตัดดอกเบี้ยนะครับธอส.เนี่ยก็คือ เป็นการโปะบ้านในอุดมคติโปะวันไหนก็ได้ที่มีเงินในเดือนหนึ่ง ไม่ต้องมานับวันอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ทีนี้ออมสินเนี่ยค่อนข้างทริกกี้นะครับต้องดูสัญญาเงินกู้ให้ดีนะครับว่าเงินที่ท่านเนี่ยจะตัดดอกหรือต้นก่อนเป็นแนวตั้งแนวนอนอันนี้ ถ้าท่านใช้ออมสินเนี่ย แนะนำให้ถามเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็อ่านสัญญาให้ชัดเจน ออมสินทริกกี้นะครับ ทีนี้ TTB นะครับก็คล้ายๆกับแบงก์ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเวลาเนี่ยเลื่อนลงมาเป็น 4 ทุ่มนะครับจ่ายได้ในจันทร์ถึงศุกร์นะครับ กรุงศรีก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าวันไหนได้นะครับ TTB ได้แค่จันทร์ถึงศุกร์นะ ทีนี้ก็ต้องจ่ายในวันครบกำหนดชำระนะครับ การโปะก็ต้องแบ่งเป็น2ยอดเหมือนกันนะครับก็คือโปะ 10,000 ก่อนพอ 10,000 เสร็จในวันนั้นนะครับก็จ่าย 5,000 เพื่อโปะนะครับ ต่อไปเนี่ย SCB นะครับ SCB ก็ คล้ายๆกันนะครับไม่เกิน 5 ทุ่มนะครับ โดยเขาบอกว่าในกรณีชำระบัญชีอัตโนมัติจะไม่เรียลไทม์ทำให้เงินโปะไปตัดดอกเบี้ยประจำรอบก่อนแต่ถ้าตัดดอกเบี้ยครบรอบยอดเงินที่เหลือจะตัดต้นก็คือรวมเป็นยอดเดียวกันได้นะครับโปะเข้าไปนะครับเข้าใจว่า จ่ายรวมเป็นยอดเดียวได้เลยนะครับเขียนแบบนี้นะครับ CIMB นะครับเงินโปะจะตัดดอกเบี้ยก่อนแล้วก็จะไปลด ดอกเบี้ยในงวดถัดไป ก็ถ้าเขียนแบบนี้หมายความว่า CIMB ก็ระวังนิดนึงนะครับเงื่อนไขศึกษาให้ชัดเจนนะครับผมก็ ยังไม่เคยกู้แต่ UOB นะครับ ก็ ถ้าโปะนะครับให้ทำล่วงหน้านะครับเขาบอกว่าล่วงหน้า 1-2 วันกรณีจ่ายครบกำหนดชำระเนี่ยครับสามารถ จ่ายเพิ่มยอดได้ตามปกติแต่ถ้าจ่ายล่วงหน้าเนี่ยจะต้องรวมเป็นก้อนเดียวนะครับจ่ายหลังก็คือโปะ หลังได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวเจ้าปัญหานิดนึงนะ ก็คือ CIMB นะครับดูนิดนึงนะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ เขาบอกว่าเงินที่โปะเนี่ยไม่สามารถตัดจ่ายเพียงแค่เงินต้นต้องตัดดอกเบี้ยทุกครั้งนะครับเนื่องจากวันสรุปบัญชีไม่ตรงกับวันครบชำระนะครับทำให้มีดอกเบี้ยเกิดขึ้นตัวอย่างเช่นนะครับ ยอดชำระสินเชื่อต่อเดือนคือ 10,000 โดยคิดเป็นดอกเบี้ย 4,000 และต้น 6,000 รวมกันเป็น 10,000 นะครับต้องการโปะอีก 5,000 นะครับ จะตัดดอกเบี้ย 1,000 และต้น 4,000 นะครับ หลังจากรอบถัดไปนะครับจากยอดที่ต้องชำระ 10,000 จะคิดดอกเบี้ย 3,000 และเงินต้น 7,000 นะครับ ก็เป็นไงครับ ก็ ลองไปคำนวณตัวเลขดูนะครับ แต่เอาเป็นว่าการโปะของ CIMB เนี่ยมันจะตัดต้น ช้ากว่าเจ้าอื่นนะครับ อันที่ดูดีนะครับก็คือธอส.นี่แหละครับที่โปะ เมื่อไหร่ก็ได้กสิกรดอกมันออกจะแพงหน่อยแต่โปะเป็นก้อนเดียวก็จะง่ายนะครับ ก็แบงก์อื่นๆก็ดูตามเงื่อนไขนะครับ ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยที่ท่านได้ด้วยนะครับ ไอ้ที่เขาเขียนเนี่ยก็คือวันที่ควรโปะนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับ จะได้ความรู้นะครับ บริหารทางการเงินแค่นี้มันก็ทำให้ท่านประหยัดดอกเบี้ยบ้านล้านหนึ่งเนี่ยก็ประหยัดดอกเบี้ยไปได้ ท่านประหยัดเงิน ได้หลายแสนเลยสำหรับบางคนในการโปะนะครับ เพราะว่าโปะไปผิดเงื่อนไขนะครับ มันก็ไม่ตัดต้นเราก็จะงงว่าเงินที่ตัดไปมันไปไหน เงินที่โปะไปไปไหนนะครับ ก็ไม่ได้เอาไปลงทุนอะไร แถมเงินต้น บ้านก็ไม่ตัดอีกนะครับ ก็ฝากทุกท่านศึกษาให้ดีนะครับ ผมก็มีสินเชื่อที่ช่องนักกู้พันใหม่รวบรวมมานะครับ หากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนช่องผมนะครับ สามารถ ไปสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ